ย่างเสือเนี่ย ไฟลุกดีเป็นห้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะมันมันดีนะครับ ครับ แหมดีเป็นห้าพ่อพี่น้อง มันเสือนะครับเยิ่มเยิ่มเลยพุ่นพ่อพี่น้อง หาเด้อครับเด้อกินย่างเสือกันเนาะครับเนาะเสือคลุก น้ำมันหอยนะครับพ่อพี่น้องมือนี้เนาะ
พ่อบ้านหุ่นหมี ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวเรามาเก็บผักในสวนข้างบ้านพ่อบ้านหุ่นหมี ก่อนนะครับเนาะ บักม่วงก็หน่วยใหญ่แล้วพ่อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้บักม่วงเขียวเสวยนะครับเด้อ
นี่ไง มะเขือเพื่อที่ฉีดพงฉีดยาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่งเพียขึ้นนะครับ ผู้ใดมีสูตรขาเพียเนาะ ก็ อินบ็อกมาบอกกันนี้นะพ่อพี่น้องเด้อ ผักปลอดสารพิษครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเตรียมตะกร้าแล้ว ผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะพ่อพี่น้อง มีแต่เพียขึ้น เมื่อนี้แกแล้วบอกเนาะพ่อพี่น้อง ไว้จะเฮ็ดพันธุ์มันครับ พอแล้วนะครับเนาะตัด
เก็บผักแล้วแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราก็มาหั่นเนื้อเป็นแผ่นบางๆ ก่อนสิหมัก นะครับพ่อแม่พี่น้อง
สวยไหม
สวย สวยเหมือนตากล้อง
กำลังดี
การหั่นเนื้อนั่นนะครับเราต้องหั่นทางยาวเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ มันจะเสียได้แผ่นงามนะครับ อ่ะหั่นเนื้อแล้วแล้วนะครับบัดนี้เราเริ่มมาหมักก่อนไปย่างเนาะครับพ่อพี่น้องเนาะ
ผงชูรส หนึ่งช้อนนะครับ
วันนี้ใส่ น้อยจัง
หมักเนื้อไม่ต้องใส่หลาย เกลือนะครับครึ่งช้อน น้ำมันหอย นิดหน่อยนะครับ จะได้ชุ่มฉ่ำ พริกไทยขวด คนให้เข้ากันนะครับ เป็นอย่างเขาต้องใส่น้ำมันหอยเนาะพ่อพี่น้องเมื่อนี้ ตอนย่างอยากให้มันฉ่ำๆนะครับเนาะ การหมักเนื้อเขาจะหมักเค็มเด้อพ่อพี่น้องนะครับ หมักเค็มแล้วเวลาย่างมันบ่แซ่บนะครับเนาะ ต้มเพียเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะพ่อพี่น้องเนาะ พ่อบ้านคุณบีก็จะ บีที่ได้มาจาก พ่อค้าเป็นใส่น้ำเนาะครับเนาะ ไฟ นะครับ มันเดือดจะข้าวกันเนาะแล้วค่อยกับปิดไฟแค่นั้นแหละครับ ต้มเพียเนาะพ่อพี่น้อง เพียเนี่ยบางคนก็มากินดิบเนาะครับเนาะ บางคนก็มากินสุกเนาะเพราะบ้านคุณบีเนี่ยมักสุกเด้อพ่อพี่น้องเด้อก็สิต้มมันสุกก่อน นะครับ นะเอาแล้วนะครับพ่อพี่น้องเนาะต้มสำนีแหละครับ ต้มหลายๆเดี๋ยวเพียเขาสิแห้งเนาะพ่อพี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้เพียกับบีได้มาหน่อยจักหน่อยเนาะพ่อบ้านคุณหมีก็ได้เอาน้ำต้มสุกใส่จักหน่อยนะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับเขากับปรุงเลยเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ผงชูรสนะครับเนาะสองช้อนนะครับพ่อพี่น้อง เกลือนะครับหนึ่งช้อน พริกป่นนะครับสองช้อน สอรี่ครับพ่อพี่น้องขอโทษครับสามช้อนเนาะมือนี้มันหลาย เผ็ดๆจังหน่อยครับ ข้าวคั่วครับสามช้อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่ะคนให้เข้ากันเนาะครับเนาะ อ่ะชิมเมืองก่อนครับวันนัวพอไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอเคแล้วครับ ผักใส่ไปเลย เรียบร้อยครับน้ำจิ้มสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะ น้ำจิ้ม สูตรสไตล์พ่อบ้านหมีลงถ้วยครับ เรียบร้อยครับ
ก่อนย่างเนื้อนะครับ เราก็มาก่อไฟกันก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เตาประจำตำแหน่ง พ่อบ้านหุ่นหมีเอง ครับผม
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับพ่อบ้านหุ่นหมี อีกคลิปนะครับเนาะมื้อนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีสิพาไปย่างเนื้อเสือ เสือห้องเสือห้องไห้นะครับเนาะ เนื้อวัวเด้อบ่แม่นเนื้อเสือโคร่งนะครับเด้อ เนี่ยนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีหั่นไว้เรียบร้อยหมักไว้เรียบร้อยนะครับเนาะมาเบิ่งในส่วนของผักนะครับเนี่ยนะครับมะเขือเก็บอยู่สวนพ่อบ้านหุ่นหมีนี่แหละ เนาะอันนี้ไปซื้อมาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ผัก กาดหินนะครับพ่อพี่น้อง ตะกะ บักแตงนะครับเนาะ บักทั่วเก็บอยู่สวนพ่อบ้านหุ่นหมีคือกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตะกะผักชีหอม ผักหอมเปรี้นะครับต้นหอมนี่คือในส่วนของผักเนาะพ่อพี่น้องที่กินกับย่างเสือมื้อนี้นะครับเนาะน้ำจิ้มก็เฮ็ดไปเรียบร้อยเออ นะเริ่มย่างกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะย่างไฟไว้เรียบร้อยครับผม บรรยากาศเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้นะครับเสียงจักจั่นฮ้อง แต่บรรยากาศดีๆนะครับเนาะ ย่างเสืออากาศเย็นๆลมเย็นๆอย่างที่เนาะบรรยากาศก็ยังฝนที่ตกนะครับแต่ว่าฝนบ่ตกพ่อพี่น้อง แต่เสียงจักจั่นฮ้องเนี่ยบรรยากาศโอเคเลยครับแต่ทำกลางคืนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ถ้าไปนอนทางแล้วนี่คือดีๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะกางเต็นท์นอน เสียงบรรยากาศที่เราก็ย่างเสือที่เนาะครับเนาะ มันจวดจวดดีไปท้ายครับพ่อพี่น้อง ย่างเสือ คลุกน้ำมันหอยเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับ ใส่น้ำมันหอยเล็กน้อยให้มันฉ่ำๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะในการหมักนะครับ ย่างเสือเนี่ย ไฟลุกดีเป็นห้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะมันมันดีนะครับ เนื้อวัวในส่วนของเนื้อเสือตรงนี้นะครับเป็นมันดีเด้อพ่อพี่น้องบ่แม่นมันมันมีโทษต่อสุขภาพเนาะครับเนาะ เสียงมันมันดังจุดตาจุดตาเนาะพี่น้องนะครับบักควันนะเพิ่นเนาะ จะแซ่บครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ ย่างเกรียมๆนะครับเนาะบ่เอามีเดียมเด้อพ่อน้องพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับเอาแบบสุกเนาะครับเนาะ
สุกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งในจานกันเนาะครับเนาะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวบัดนี้เราก็ขึ้นย่างไว้ก่อนนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องย่างต่อเนื่องจั่งสิได้กินต่อเนื่องเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวมาหั่นที่ย่างสุกแล้วเนาะพ่อพี่น้องแบบนี้เนาะ ครับ แหมดีเป็นให้พ่อพี่น้อง มันเสือนะครับเยิ่มเยิ่มเลยพุ่นพ่อพี่น้อง หาเด้อครับเด้อกินย่างเสือเหมือนกันนะครับเนาะเสือคลุก น้ำมันหอยนะครับพ่อพี่น้องมือนี้เนาะ
มันไม่ขาย
นะพี่น้องทดสอบนะครับเนาะ ครับ แซ่บครับ มันเยี่ยมๆในปากพี่น้อง มะเขือกลับนะครับลูกแตง อืม ผมมารับจับไปให้พี่น้อง พอกันในบรรยากาศค่ำคืนนี้เราต้องพี่น้องเนาะ ตอนเปิดตอนเปิดคลิปเสียงจักจั่นในห้องยาวๆอยู่จะมันเดือกมาเสียงจักจั่นเป็นหายเปิดพี่น้อง นะครับ เตรียมอยู่ให้พี่น้องเงิน ไปออนเนาะให้กันยากนะครับ กินข้าวประกาศหินเนาะพี่น้อง กินกับก็ยังกินก้อยอะแต่กินกินยากเนาะ นะครับ น้ำจิ้มโอเคครับทุกอย่าง บ่ได้กินย่างที่มันหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลย คิดอยากจะดอก อ่ะลองเบิ่งเปลี่ยนจากหมักเกลือที่ซื้อเป็น คลุกน้ำมันหอยพร้อมนะครับ ย่าง เยิ้มๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับ เกลืออ่อน นี่ส่วนกระแซ่บครับ ย่างถูกไหมครับพ่อพี่น้อง สุกใหม่ๆห่อนๆจีแซ่บครับ ย่างเนื้อเนาะเพราะว่าสิเป็นย่างเนื้อหมูหรือว่าเนื้อเสือหรือว่าเนื้อธรรมดานะครับเนาะ ย่างใหม่ๆห่อนๆจีแซ่บนะครับพ่อพี่น้องเนาะ ไฟอ่อนๆนะครับอย่าให้กันย่าง จะโมใหม่แล้วก็ มันเยิ้มๆแซ่บๆนะครับเนาะ ควันออกทวนๆเลยพี่น้อง นี่ครับ ส่วนกับน้ำจิ้มขมๆเนาะ ปลาเหนียวอ่อนๆ ตอนนี้นะพ่อพี่น้องนะ มันเยี่ยมๆครับ ครับ
ระวังน้ำนะคะ ระวังน้ำนะคะ
มื้อนี้ลมเย็นช่วยๆครับพี่น้อง บรรยากาศคือจังฝนสิตก แต่บ่ตกเด้อมื้อนี้เด้อแต่ว่าได้ข่าวว่าทางขอนแก่นฝนตกแฮงแต่อยู่บ้านพ่อบ้านหุ่นหมีบ่ตกนะครับเนาะ สดเปียกขมๆเพราะฉะนั้น บรรยากาศหน้าบ้านน้ำฮ้อนพ่อพี่น้อง แต่บรรยากาศคือยังฝนสิตกทั้งมื้อนี้เนาะ ก็เลยเป็นใจเลย นะครับ ก็เลยอยากกินย่างเสือแซ่บๆแต่ในพ่อพี่น้อง คลุก น้ำมันหอยนะครับเนาะ บ่ได้กินโดนพ่อพี่น้อง จับกล้อง บ่เคยออกกล้องจักเทื่อพี่น้อง เขาจะแขนเนาะ สงสัยมื้อนี้จะเป็นเสือหัวใหญ่ครับพ่อพี่น้องหยาบจักหน่อย เนี่ยครับ อันนี้ มันเสือล้วนๆนะพี่น้องนะตอนนี้นะครับ ตากล้องเขาอยากกิน ย่างผมหยิบไปเองเลย เนี่ยครับหั่นออกแล้วถ้ามันสุกเนาะมันจะเป็นอย่างที่แบบพี่น้อง เนี่ยครับมันนี่สดหมดเลย น้ำจิ้มเพียขมๆเนาะพี่น้องเนาะ อืมมันเหนียวๆในปาก เสียอย่างเดียวไม่ละลายในปาก นะครับ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนี่แล้วพอพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านหุ่นหมีน้ำเนี่ยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบคุณหลายๆครับเด้อสวัสดีครับ